โอ้ย
โอ้ย
เลิกกู
บ่ทั้งไห้ทั้งฮ้องเมื่อคืนนี่จะจะโมงไห้บลมๆนะ
อยากกินเป็นหวัดอยากกินนม เป็นหวัดอยากกินนมก็ให้ ให้กินก็เช้า บ่ยากหรอกมันชงบ่ทันนี่เนาะมันบ่ให้ก็บ่ชง ก็บ่ให้มันกิน <laughs> ไอ้สบายดีลูกสบายดีกลุ่มอ้าย
สบายดีปะลุงก่อน สบายดีตอนเช้าปะลุงก่อน สวัสดีตอนเช้า
มาลูกมา
สวัสดีตอนเช้า
เอา อ่ะสบายดี
สวัสดีตอนเช้า
อ่ะสวัสดีตอนเช้าลูก
เฮ้ย ทางพี่
พี่ลูกพี่
เออ
สบายดี เหี่ยวเปียกเห็ดนะ
เสียงมาแรมมาแรม
ตื่นแต่เช้า
อืม
ย่างกะอีกวันเพียแต่เก่ามันจะตื่นอีกเหมือนกัน
เขาแน่เบิกพอดอน
อืม
แต่ก็ท่านตื่นบ่
นั่งเล่นไปนั่งเล่นมาแน่
ถ้ามันตื่นมันก็ บ่มีผู้เห็นมันก็พ่อแม่มันหลับมันก็หลับต่อ
ใส่
อืม
เป็นแม่ใหญ่เพิ่นคอยหยองๆไปมันเลี้ยวเห็นมันก็ให้มันจะไปนำ
โอ้ย เอ้ย อยากลงอยากไปเลยนะ
ชวนไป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  ไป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 
ไป
ไป
ออกกำลังกายข้างนอกดู
สบายดีลูกสบายดีสบายดีอย่าไปตีอ้ายกุ้มไปเจ็บแต่ว่า
<laughs> ตบกกหู <laughs> ตบกกหู
นะ มากอดกลุ่มกันดู
เริ่มอยู่บ่เป็นละ
ป้าป้าป้า
อย่าเหยียบอ้ายพ่อ
ป้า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  เอาห้องห้อง
ป้า ป้าป้า
ป้าป้าป้า
ป้าป้า
ป้าป้าป้า
ป้าพูนี่นะ
ป้าป้า ว่าลูกว่าป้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 า อืม ตื่นมากลุ่มกันนั่นแล้วป้าป้า
ไป
ป้าป้า
ตัดหญ้าอันไม่ใหญ่ปะตัดหญ้าไอ้งวนอันไม่ใหญ่ปะ
ป้าป้า
ไปเยอะ
ป้าป้า
ไปตัดหญ้าน้ำไม่งวนไม่ใหญ่ไป ไป
ป้าป้าก็จะไปด้วยนะ
ไป
นะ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 
ไป มาเด้อ
ป้าป้า อีมันจะไปมันจะไปน้ำแล้วบ้าน
ไปตัดหญ้า
เออ ไปไป
หมอยังตกอยู่ สิไปอยู่บ่นี่
ให้หยอกไปให้หยอก
โอ้ย
ป้าป้า
โอ้ย
ป้าป้า
หอมแก้มนะหอมแพงแพง
เอาป้าป้าหอมหอมเอาแพงมาใหญ่แพง
แพงแพง อืม
เอาแพงมาใหญ่แพงแพงใหญ่เอาแพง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 
<laughs> ไปก่อน
เอาแพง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 
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเอาบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ตัดหญ้าก่อน ฮัลโหลกับสวัสดีรองจ้าสวัสดียามเช้าจ้ามาตัดหญ้าพี่น้อง เดี๋ยวออกกำลังกายตอนเช้าทุกวันเลย ก็บ่ได้ทุกมื้อนะพี่น้องก็บางมื้อ มื้อใดตัดหลายก็คือเว้นมื้อ <coughs> งานก็มาตัดแถวนี้แหละพี่น้องแถวแคมทางมองมันเอาเก็บง่ายขึ้นง่าย ใกล้บ้าน ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ ชิวๆ ตัดไปแล้วให้หนึ่งคันนา ตัดไปเรียบร้อยแล้วคันนี้ อย่าดูดู เบิ่ง เนี่ย หญ้าแต่จะแก่แต่พี่น้องจะแก่แต่ก็งัวมันก็เลิกกินเด้ บ่แม่นตัดไปชูยอดแล้วมันกินชูยอดบ่แม่นเด้อจ้า เต็มสอบจริงแต่ว่าเฮาเวลาเฮาเทออกแล้วมันก็เลือกกิน มันก็เคี่ยกินตัวใดมันอ่อน ตัวใดมันแก่ก็บ่กินนะจ๊ะ นะ ตัดพอประมาณได้มือ พอขามือยามมันหยามันแข็งยามมันแข็งนะพี่น้อง สิตัดเรียงมือเอา ตัดตอนเช้าด้วยตัดตอนเย็นประมาณนี้นะ มือละสี่สอบก็ได้จะโอเคอยู่ มันกินแทบบ่เบิดเด้พี่น้องสี่สอบนะสองโตนะโตละสอง สอบนี่กิน แทบบ่เบิดเมื่อวานนี้เบิดสองสอบทั้งมือ ก็ยังบ่เบิด ข้างหน้านี่ก็น่าจะได้อยู่ จะจะได้สองหรือสามสอบ เบิ่งก่อนสิโกยเบิ่งก่อน ที่รุ่นไปเรียกงวดแล้ว เดี๋ยวแต่เงือกข้าพเจ้าเพราะว่าข้าพเจ้าก็ ตัดหญ้าเขาจะขึ้นมา คันจะเอาไปเข้าไปผูกที่ไหนกันยามเกี่ยวข้าวปั้นข้าวแล้วคือเพื่องถมขี้งัวเด้พี่น้องก็คือผูกรอบนอกก่อนเนาะ ขี้มันสิขี้อยู่นี่แต่พ่นอยู่นี่แล้วมันสิ ทั้งเพื่องทั้งหยังเด้พี่น้อง ก็เลยแยกส่วน โอ้ขี้ฝุ่นเขาก็มีอยู่ตัวนี้ มาเอาขี้ฝุ่นไปใส่ต้นไม้เนี่ย ว่าไง ถุงทอง สบายดีลูก ถุงทองถุงเงินโอ้ยกระสอบกระสอบ ลืม ไปเอา ไปอีตัวใหญ่ กระสอบเงินผู้นางกระสอบเงินอันนี้นางกระสอบทอง ไปเนี่ย แม่สิพาเขาไปผูกอยู่สวนผู้ใดบัดนี้ เข้าไปสวนเจ้าของเนาะ ไปกินหญ้าอยู่สวนเจ้าของ กระสอบเงินกระสอบทองเริ่มใหญ่เดี๋ยวได้พี่น้องเอ้ย เฮ้อเฮ้อ เฮ้อแต่ไม่ไหม้เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ไปไป ไปคือ พูดไปชวน ไปลูก หุยหุย หุยหุยตู้หุย
มาพี่ออกมาพี่
ไปออก ตามเอื้อยไป อันนี้คือสองพี่น้องพี่น้องเอ้ย สองพี่น้องสองงามสกุล ผู้จูงนี่ก็สองพี่น้อง ยายรุ่นเราไปแล้วเห็นผ่านไปแล้วพี่น้อง เห็นเอางัวลงทงแล้ว พองัวเพิ่นหลายเนาะงัวเพิ่นหลายแล้วก็ เพิ่นจะได้เลี้ยง ส่วนนางก็สิตัดมื้อละ สามสี่สอบ ผูกไปนำอิ่มเลยพี่น้องเอ้ย พูดไปทางหน้า มันจะไปเข่ายัง เฮ้ยไปทางหน้ามันจะไปพาดอกเจียวยายรุ่นบนละป้อยพอดี ไป โอ้ย อย่าดึงกูเตี้ย ไป เราจะเข้าสวนเรานะคะวันนี้ เดี๋ยวให้มันคุ้นเพื่อนก่อน เดี๋ยวมูลมาแต่ปะห้าง หน้าผมเลยพี่น้อง ยามแรงก็สิปล่อยกับหมูมัน เนี่ย สวนก็ตรงขาตรงหน้าทางเลยพี่น้อง ตรงขาม โอ้ย โอ้ย คันผูกไก่ก็โอ้ยตอนเที่ยงก็สิได้ ย้ายเมื่ออยู่พุ่นเนาะ เพอมันไก่น้ำหาบน้ำมาไก่ โยประตูออกติ นี่เขาปลูกในต้นอันนี้ มึงหยอดรกนี่ มันจะเข่ายังชวนพญาเลิศมันเข่าบ่ได้แล้ว มันมีต้นถั่วดิน นั่นปลูกด้วยเงาติ้วพุ่น เข่าลูกเข้า เข้าลูกกระสอบเงินกระสอบทองเอ้ย นี่พี่น้องนางปลูกเอาต้นไม้มาปลูกเรียบร้อยแล้วค่ะหน้าบ้าน นั่นเด้หิวหญ้า เบิ่งเด้ออย่าให้มันถึงต้นไม้ต้นนั่นนะ กล้าเอา อืมก็อย่าปลูกยาว เออปลูกหันก็ได้ นั่นเด้มันมาเพาะหญ้าอ่อนพี่น้อง ต้นกระเจียวมันก็บ่กินดอกประมาณนั้นแล้วปลูกประมาณนั้นแล้วประมาณมือข้างพุ่นเออ มันบ่บ่ได้กินในต้นกระเจียวมันบ่กิน มันกินข้ามมันกินอยู่บุญ เจ้ามันสิกินข้ามไม่รุ่นว่าจัก เนาะ งัวยังสิมากินข้าม เดี๋ยวมันมาเพาะหญ้าอ่อนพี่น้องมันก็กิน สิผูกนะใช้คันบ่ผูกนึงเอาข้ามอยู่บ่ จะคงว่ามันกินข้ามหรือบ่กินได้เดี๋ยวนี้
ท้อมเอาเอ้ยเนาะมันยำกินอะไร
บ่คันมันคันมันบ่กินข้ามเดี๋ยวสิผูกนึงเอาข้าม
ผูกตัวแล้วซ้อมเบิ่งก่อน
ซ่อมเบิ่งบ่ เอาต้นไม้มาปลูกพี่น้อง ต้นที่นางปลูกข้างบ้านนั่นแหละ นางก็เลยย้ายมาหน้าประตู ยันง่วงกินข้าม แต่สิบ่กินดอกเนาะ กิน ถ้ามันกินนี่มันสิเหียนบ่ได้ข้ามไปดุนนี่ ซ้อมมึงก่อนบ่
หัวท้องมันกินหูกินเนี่ยท้องก็แล้ว มันบ่กินดอกหัว
มันมาเพาะหญ้าอ่อน ตัดหญ้าขึ้นมาเสียมาให้มันอยู่บ่ หญ้ามันดกอยู่แล้ว ไผลงไปเลี้ยงงัวมื้อนี้พุ่นน่ะ
ว่าจะให้มือไป
เมื่อยบ่
ไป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 แล้วจัก
เมื่อยก็ได้บุญพี่น้องสลับกันลงไปเลี้ยงงัวอยู่ผู้ห่างนา อยู่ห่างหน้านะบ่แม่นงัวนางก็มีเด้อพี่น้องงัวน้อยนางตัวหนึ่งแต่ว่าหามอบให้อัน เขาน้องเมยเขาเป็นคนเลี้ยงพอมันตัวเดียวนึงก็เลยให้เนาะหลานจัดไปเลย นางก็มีลูกสาวนี่เด้ตัวแทน พุ่นละติดตามเบิ่งพี่น้องเอ้ย ว่าสิเลี้ยงไปฮอดขั้นใดเนาะ เลี้ยงเท่ากำลังที่เรามีนี่แหละพี่น้อง จะ ที่ยืนเบิ่งนี่คือว่าแบบ <laughs> หักค้าไปให้มันกินเบิ่งดูบุญ จักยอดนี่ เออ เอา ยื่นให้มันดู กินบ่ลูก คันบ่กินแม่สิบ่ง้อได้สิเมื่อแล้ว บ่กินบ่ทิ่มทิ่มใส่ปากมันด้วย บ่กินเนาะ เออบ่กินมันคิวได้คามนะ นี่แหละก็มีกับสนพุ่นแหละ มือหน้าจะสิจูงไป เนาะ ทั้งหัวมันพุ่น กินนี่ก่อนจูงไปก็ไม่อยากจูงเลาะๆขอบหัวไป เพราะว่าอ้อยมันก็บ่มันสูงบ่ได้เด้ มันแก่แล้วมันก็น่าจะบ่กิน ไป สิมาแก่หญ้าก่อน ตัดหญ้าไว้ที่ชอบ กินลูกกิน คันมันบ่มีของปลูกของพังก็บ่ยากดอก ปล่อยเข้าไป <laughs> ปล่อยพาดเข้าไปแล้วก็ปิดประตู
อืม
โอ้ย
<laughs>
โอ้ย นี่รถกระดับระบาด
จังหยัง
สู้โว้ย
มันยุ่งมายัง
มันยุ่งมายังมันยุ่งมายัง
อืม
สี่ชอบในช่องโตก็ถือว่าโอเคนะเนาะ
แมน
มันเน็ตแล้วหยัดลง
อืม
บริเบิร์ดเลยมัน งัวมันบ่เคยกินหญ้าตัดเลยกะมันจะกินยากไงเนาะมันเลือกกินเนาะ
โอ้ยมันกินหญ้าอ่อนพระเจ้ามาตัดหญ้าแก่นี่
แม่งัวงัวเราหางกันเนี่ยงัวไปเถาอุ่น
เอางัวไม่เท่าอุ่นมาบ่
แม่น สองโตสองพี่น้อง งัว ปีนี้กับปีที่แล้วนี่ดิ งัวสองสองไอ้น้อง งัวเราน่ะ แปดเดือนก็เดือนออก อืม ออกโต หัวยังหัวเด้
ห้อยปีละลูกเว้ยเนาะ
เอาเมื่อเลี้ยงช่อย แล้วอ่ะเอาเมื่อเลี้ยงช่อยกูแน่แล้วอ่ะ ร้านกูก็บ่เลี้ยงช่อยแล้วอ่ะบักแง้มเด้
ดึก
บักแง้มแล้วจูงมาใหายช่อยเมื่อวานเมื่อวานก่อน ทั้งก็มือที่สามนี่นะ
โอ้ยจะมาเหตุเป็นถูกตัวเองอีกเลยเนาะ
บ่ถูก บ่ถูกเลย
บ่ถึกได้ไร
แต่ว่าเฮาก็บ่ได้เลี้ยงงัวมานี่แต่โดนเลยได
เออ
เนาะสมัยตะกี้เจ้าเห็นอยู่เห็นเฮาเลี้ยงงัวอยู่เลี้ยงงัวยายรวยเนาะ
แมน เออแมน
เป็นชิปผู้
อันนี้งวดเจ้าของบ่
งัวเจ้าของพอ
เออ
มีอ้ายเล่าใจดีแล้วซื้องัวให้เลี้ยง
เลย
แบบว่า ใครก็อยู่ซื่อๆแน่ใครก็อยู่ถ่าตายนะ
ห่วย งัวเถิกหรืองัวแม่
งัวแม่ทั้งสองตัว
เออกันยังได้
รักไง
เอา
มาแล้วก็ตั้งชื่อให้เรียบร้อย
อืมซื้อได้หลาย
อีกกระสอบเงินกับอีกกระสอบทอง
โอ้
ถุงเงินกับถุงทองมันถุงน้อยก็เลยกระสอบไปเลยเออ
<laughs>
แต่แรกก็ว่าชื่ออีไดเนาะชื่อแปลกๆมู่ว่ะ อีห่าต้มกับอีห่าแกงว่ะ
บ้า
เออมันบ่คือ
อืม
มันบ่เป็นมงคลก็เลยใส่ชื่อให้ใหม่แล้วกระสอบเงินกระสอบทอง
แม่นนี่แหละนี่กระสอบเงินและนี่กระสอบทอง <laughs> แต่ตัวเองยังใช้ซื้อใหม่ เอามาใหม่ก็ซื้อใหม่
ตัวเองยังชื่อใหม่บ่
เออ
ตะกี้เคยชื่อหยัง ฮะ
ไม่ก็ชื่อคำบอสเลยบ้านนี้พอชื่ออำมาลาก็ชื่อไม่แต่ว่า
ชื่อหยังบ่รถ ตะกี้ชื่อหยัง
ชื่ออำมาลา
ตะกี้วะ
<laughs> ชื่อชื่อคำบอน
เบิ้งก็ เห็นเหรอ
เห็นเห็น
ไป
บ้านนี้ก็ชื่ออำมาลานี่ อืมเบิ้งบาทนี่เจ้า
ตะกี้ครับบริยครับดอกซาเล้งครับบ่เป็นสิพาเขาอีสีตายเสียโค้งตาย แล้วก็หลาบเลยนี่ฮะสิเริ่มมาครับอีกแล้ว
เออ
มันจะเป็นเด้บัดนี้ปุ้ยไผครับก็ต้องเฮ็ดเองแม่นบ่ล่ะ
เอา แมน
เออ คันล้อแดงมาอยู่ก็ได้ล้อแดงอยู่ห่างหน้าผู้
ห่วยก็ขับเลยแล้วเฮียนขับเลยเนาะมันจะแกงหญ้าง่าย
คาดเจ้า เจ้าบ่ยากไผเนาะ
แม่
เอ้ย หญ้ามาแล้วเด้อลูก ซ้ำสิกินบัดกินในโฮมพร้อม ไปถมใหม่ เพิ่นมาเพาะหญ้าอ่อน โอ้กินเบิดบ่เด้ อ้วนยั่วอายะ อาเผากินตอนแม่ยังดูยังมั่นอยู่นี่ เธอแม่ขี้ข้านก็สิผูกจ่องไว้ได้ อ่ะนางกระสอบเงิน มาพี่มา ชอบสิกินแบบนี้ แน่นๆ รุดกินเด้อแต่ได้เลือกกินเอา สู้กันใหญ่เด้ อันได้กินได้อันได้กินบ่ได้ กินแล้วก็ใหญ่ไวๆได้บาดนี้ คำคูณได้ ให้แม่ถือรางวัลที่หนึ่งเด้อ แม่สิชวนปล่อยชุบเจ้า ปลูกหญ้าคักๆเปิง <laughs> มโนยืนหนึ่งนะคะ พวกนี้มันก็กินคือกันพี่น้องเป็นเป็นหญ้าเพกเด้ หญ้าเพก กินลูก เลือกกินแต่มันเน่าก็จะกินได้อเฮ้ย นั่นดิ มันจะแก่ตัดแก่แล้วมันก็จะเลือก มันก็ไปหาเวียนหญ้ากิน กินหญ้าพริกหญ้าอิหยังกิน มันบ่เงาะแล้วหญ้าเขาตัดมา มันหญ้าชุดนี้แซ่บกว่าเลย ใหม่ๆสดๆ เกิดจากต้นกินคาต้น เทื่อก็สิผูกอยู่นี่ จุดค่ำ เพราะว่าหญ้าก็เกี่ยวไว้เด้ มีแต่หาบแต่น้ำมามา แต่กะคุก็กินบ่เบิดพอมันบ่ ได้แข่งแดดบ่หิวน้ำบ่ได้ดอก งัวอย่างมากมันกินน้ำมื้อหนึ่งสองเทื่อเท่านั้นเองเด้ คิดเองนะนี่ตามที่เคยเห็นเคยเลี้ยง มันไปหากินแบบสดๆอ่อนๆ มันบ่กิน <laughs> มันมันเหี่ยนมันหักสิกลับมากิน อ่านเก็บผักก่อนพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปหายายอ้อยก่อน พี่น้องจ้ามันลาพาจากกันเด้อจ้าก่อนขอบคุณคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วโดยสวัสดีเจ้า เดี๋ยวสิพาพี่น้องขึ้นไปเยี่ยมยายอ้อยกันเด้อพี่น้องเอ้ย